ครับขวางไงตัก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  อาจารย์ตักไหมแนวตักแนวตักขวางไงเขา เดี๋ยวเดี๋ยวสั่นไว้
มึงขอทองมัน
แล้วครับมาอีกตัวแล้วครับโอ้ มือเนี่ยอาจารย์ฟุกซับอย่างเดียวครับ ซับกระจายครับมือเนี่ย
มาแล้วพี่
ตั้งนั้นใส่ไงครับ โอ้ สุดยอดสุดยอดบ่น้อยนาบ่น้อยนาอาจารย์ฟุกคือกันครับ เอาตัวมาแทกกันรวด
สวัสดีครับผม มื้อนี้เฮาสิมาล่า จาระเม็ดน้ำจืดอยู่ สระพี่อ้นครับวันนี้นี่ครับบรรยากาศ วันนี้ก็ เป็นวันอาทิตย์นะครับ เฮาสิพากันมาล่าจาระเม็ดน้ำจืดนั่นปีรัญญามัน เราจะมาดูว่าวันนี้ เราจะได้กันกี่ตัวนะครับ วันนี้ ต้อง รอสมาชิกอยู่นะฮะวันนี้ผมมากับสาระตั้มก่อนครับกับน้อง
ไร้สาระไร้สาระ
ไร้สาระตั้มน้องยังครับนี่ น้องยังครับ
นี่ครับ
ฮะ
นี่ครับ
น้องเอนะครับน้องเอมากไอ้อ้นมาใน9 โมงเลยครับ เก้าแม่เก้าแม่ท่านมาเปิดคลิปถ่ายแล้วครับวันนี้ เดี๋ยวเราจะมาชมกันต่อไปนะครับ ว่าเราจะได้กันกี่ตัวครับ
โอเค
เดี๋ยวไปดูกัน
เดี๋ยวมาแต่งอุปกรณ์กันครับ
ได้ยักตัวเลย
ตอนนี้มี2 ตัวครับ
เรียนสกิลดอกมือนี่ สวัสดีครับเดี๋ยวมาแต่งอุปกรณ์ก่อนครับ ครับผมตอนนี้กำลัง ลงเบ็ดเรียบร้อยไปแล้วครับ เดี๋ยวมารอชมกัน อาจารย์กำลังตั้งทุนอยู่
นี่
ตั้งไว้ได้เที่ยน้ำเลือกเตือน
เนียน ยังหาระดับอยู่เดี๋ยวทดลองใหม่ดูจะตั้งได้ไหม ตั้งแบบปั้นให้เกียรติรถนะ
<laughs>
เว้ยฟังอะไรเป็นตาอยากหัวเนาะ
ตั้งแบบปั้นเลยครับ นี่ครับ มาดูกันฮะ จะมีตัวหรือเปล่า ฮะ ช่วง นั่นเห็นบ่ครับไพ่ปาน ดึกใส่หัวมันเลย
เดี๋ยวมารอชมไปเรื่อยๆครับลงเบ็ดเรียบร้อยไปแล้วครับทั้งหมด5ขั้น มื้อนี้เราได้อัดของใหญ่บ่ครับเดี๋ยวมารอชม มาครับได้เวลาทำการเฮ็ดกับข้าวครับบ่าย 2แล้ว ผมพร้อมกับนายสร้างมาพอดีครับ ผมพร้อมกับนายสร้างมาพอดี มื้อนี้สิ ก้อยครับก้อยปลานวลจันทร์ ปลานิ่นสิต้ม ทางผมก็ทำการดังไฟถาแล้วครับ ได้เวลาบ่าย 2แล้วครับเริ่มหิวข้าว เดี๋ยวให้นายสร้างจัดการไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวไปชม ทางที่กำลังดังไฟ เบ็ดกระตกไปเรื่อยๆแล้วครับ เริ่มหิวข้าวแล้ว ยังไงครับอาจารย์มื้อนี้
ว่าหันมีก้างติดข้อครับกินเจ้าบองไป ว่าหันคุ้มเอาข้าวเหนียวปั่นงัดลืดข้ออยู่ โล่งนะครับโล่งแล้ว
พี่อ้นไปได้ตะลิ่งปิงมา
นี่
โอ้สมครับครับ
ตะลิ้นปิงใส่ครับ
ตะลิ่งปิงก็สม
นี่ครับว่าหัน ยังสี่เลยครับ
เขียดเขียว <laughs> เขียดเขียว พี่อ้นทำการดังไฟแล้วครับ กับน้องเอหาเครื่องคั่วมา เติมเรื่อยๆครับ เครื่องคั่วมา ใส่ต้ม ปลากับก้อยปลาครับมื้อนี้ พี่มิกเห็นยังครับพี่มิกก็มาแล้วครับ
ครับผม
รอ แต่เบาเล่ว่า ไปกินบุญอยู่ เดี๋ยวมาชมไปเรื่อยครับ ว่าก้อยปลามื้อนี้เฮาสิสุดยอดบ่
เมนู ลาบปลาครับใส่ไข่มดแดงนี่ครับ นี่ครับเฮ้ยลาบปลาใส่มดแดงครับขอโทษที นี่ครับก้อยผงก้อยผง
เด็ดเด็ด
ครับ
ลาบมดแดงใส่ปลาตัวแม่
ต้มครับต้มปลานิ่นนี่ครับ
ต้มปลานี่
นี่แม่เอาซ้อนแม่สดแม่มันยังสาใจ
เอ้ย
นี่
นี่ฮะ
เอ้ยปวดแล้ว มาไอโอนมา
สุดยอดครับ
ทีเด็ดครับ ในสร้าง
นะครับ
ค่ำโอเนี่ยก้อยนี่ ก้อยป่านี่แหม บักพริกหน่วยสองหน่วยบักพริกบ่เผ็ดเด้เขาว่า
นี่
บักพริกก็เผ็ดลองชิมให้เบิ่งเนี้ย
เออ เอาขี้เดียวเพี้ยว
โอ้
สุดยอดครับก้อยปลาขางน้อง นี่เด็ด เดี๋ยวเบ็ดก็ ตกไปเรื่อยๆแล้วครับจนว่าสิค่ำพุ่นละ มื้อแลงคู่ฟูกบอกว่าเจอกันหน้าหาน
โฮมฮัก
แม็กอภิสิทธิ์
แม็กอภิสิทธิ์เจอกันครับผม เฮียน้อยการันตีความมัน
<laughs> สิพาเมียไปยังเกาะ
สิพาเมียไปโยกไปเยกครับไปแรก เจอกันครับผมที่ตลาดโฮมฮัก
ขั้นใด
ว่าจะโดด
มันตอดมันบ่กิน มาเด้อกินเขา โอ้มาแล้วครับขวางไงตัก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 
หมายถึงว่าอยู่นะ
อาจารย์ตักไหม
สั้นเบ็ดเกินสั้นเบ็ดเกิน
แนวตักแนวตัก โอ้ยกำลังกินข้าวแซ่บๆเลยครับ
เบ็ดเกินสั้นเบ็ดเกิน
ว่าอะไรวะ
ตั้งขั้นขึ้นตั้งขั้น
นั่งเป็นนี่
กำลังกินข้าวแซ่บๆครับ ขวางไงเขา เดี๋ยวใส่ไว้
มึงขอทองมันสิบ่ะ
ขอใหญ่ของเนี่ย
เงียบมาเถอะ
เบ็ดขั้นเบ็ดของเบ็ดของเบ็ดของ
จานมันของนะ
ว่ามันถึงแห้งสิ
โอ้ย กำลังกินข้าวแซ่บๆปลากินเบ็ด
ว่าสิลาบสองตัวมันขึ้นมาแมงอย่างซ่า
<laughs>
ขึ้นมาอีกแล้วลาบกินแล้ว
มาอีกตัวหนึงแล้วครับ
เป็นปลา
ตักบ่
ไม่ต้องตักครับ
ตักเนี้ย
ยกเหมือนเลยยกวน กระเทียม
โอ้มันกินขี้ไก่เดือนนี่หลี
เดือนครับพี่เดือน
ข้างนี้ข้างนี้
ขี้เดียนนี่เดียนครับ
โอ้มันกินขี้ไก่เดือนนี่หลี
งานนี้มีขี้เดียนทำงานครับผม
สวยใส่สวยครับ แล้วครับมาอีกตัวแล้วครับโอ้มือเนี่ยจานฟุกซับอย่างเดียวครับ ซับกระจายครับมือเนี่ย
เอาแล้วไปกินไส้เดือน
โอ้
นินมาแล้วฮะ
มาแล้วเด้อพี่เมียกทาง
มาแล้วพี่
ทางนั้นเป็นไงทางนั้นน่ะ
ทางนั้นเป็นไงบ้าง
โอ้ไส้เดือนมันออกสอง
พี่มีเข้าเงียบเลยครับอยู่ฟังทางฝุ่นนางเหงาเลย
โอ้ยอย่ามาติด
ได้แล้วบัดนี้ มันคือว่าติดนู่นไผ่นู่น ไม้ ไม้แน่นอน
เออ
ไม้แน่นอนไพ่อยู่
เออเก็บมาได้ไหม
ไม้แน่นอน10 ล้านกีบเนาะ
มีผลหรือบ่ มีผลหรือบ่
มีผลหรือ
น้ำเบิดบ่น้ำ
บ่ น้ำในถังไหม น้ำแข็งอยู่ในนั่นล่ะ เทใส่แก้ว
เอ้ามันก็ขวดน้อยบัดนี้แปลงร่างเป็นขวดใหญ่แล้วติ
มันกลายร่างของ
ล้างสอง ลากแอด
นี่
เอา นี่
โอ้
แห้งโอ้ต้องให้มันยุบ ขึ้นมา ยุบลงไปเลย หาเงยสักแค่เอาขี้กระเดียนแต่ที่แหลกซะเนาะ หาตั้งว่าโดน ขันเงียบกับมาทางพี่เด้อมีอีกเด้อ
เออมึงเอ้ยกูตีกับแห้งสอดมือคือไม่
จานปล่อยสายออกอีก
มันคือพันกันตลอด
หน้าดินก็ใส่ขี้เดียนโลดแดง
เงียบเบิดเลยดิ มาถามมีห้ำบ่
อาการไปใส่สันก็บ่กลับมาอีกบ่
เนี่ยเมื่อแล้ว
เอ้า
เดี๋ยวอยู่ปั่นนึง นี่ปั่นที่ได้ปั่นไว้
เอาบอกหมู่ บ่กิน ก็ไม่ไง
ปั่นแค่นี้
เอาพ่อติดอันนี้
มันตีตะกร้อ
อืม กล่องเอเรียอยู่นี่
ไอ้อ้นรถไปไหนอ้น
เดี๋ยวแล้วควรขี้เดียนนี่อยู่นี่
ไปโดนเนี่ย
มิดเด้อ
มันตามมากันจริงๆแล้ว
เออหัวสูบลงหันเด้อ มาแล้วครับพี่มิก จากเงี้ยขี้ไก่เดียนครับ โอ้บ่น้อยหนาคือกันตัวนี่เมีย
ของก้อนแล้วก็
ใส่ไงครับ
ผสม
โอ้
ซื้อใบให้มันเป็นไอเทม
สุดยอดสุดยอดบ่น้อยหนาบ่น้อยหนาอาจารย์ฟุกคือกันครับ เอาตัวมาแทกกันรวด
มันต้องเอาอัน อะไรมาก่อน
พี่มิกมาอีกตัวหนึงแล้วครับ โอ้
โอ้แซงเขาเรียก
แซงเหรอเด้อาจารย์แซงเหรอเด้ โอ้
มาแบบ
โอ้บ่ได้เด้ต้องทำงานเหรอเด้นี่ต้องทำงานเด้นี่
ไหนครับ
ปลาแปลกด้วยครับ ไม่ใช่ปลานิลด้วยนะครับไม่ได้
นวลจันทร์นวลจันทร์
เฮ้ยขอชมหน่อย
เหมือนกันครับ
ว่าเถอะ
ปล่อยซา
เดี๋ยวแม่ปานนี้หน่อย
ปล่อยซาดูนี่ ปล่อยให้มันใหญ่ซะ หน่อย ซ้ำมันซ้ำเขาปล่อย ปล่อยมัน อีสิบกล้าไปกวนโดนเจ็บปาก
โอ้ใหญ่
โอ้ใส่โล่ใส่โล่ใส่เงี้ยเอาเบิ่งเนี่ย ใส่เงี้ย
โอ้โห
เบิ่งเนี่ยโอ้โหปิดท้าย
นี่ฮะ
ว่าจะกลับแล้วครับ ใส่โล่
สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งผลประกอบการมื้อนี้ครับไป มาเบิ่งกันมาเบิ่งกัน มาเบิ่งว่าสิได้ปลาเล็กตัวมื้อนี้
ยกขึ้นมาเลย
นี่ฮะ ผลประกอบการเราวันนี้ครับ ได้ยี่สกมาหนึ่งฮะแล้วก็นิ่นสาม แล้วก็ ปลานวลจันทร์
นวลจันทร์นวลจันทร์
สองตัวนะครับ
นวลจันทร์สองตัว
นี่ฮะผลประกอบการวันนี้พ่อ ได้ลาบ
พอได้ลาบแรง
ครับผม
แต่สิว่าลาบดอกมือแรงนี่ไป
มือแรงเจอกันที่โฮมฮักครับผม ตลาดโฮมฮักมื้อนี้มีคอนเสิร์ตครับมื้อนี้ทุกหนึ่งเดือนครับ ทุกสิ้นเดือนเขาจะจัดคอนเสิร์ตให้เราได้ไปสนุกพบปะสังสรรค์กันพี่น้องชาว วัยรุ่นตลาดน้องกรุงเจอกันครับที่ตลาดโฮมฮักครับผมไม่ได้โฆษณาให้นะครับ
ไปโยกไปเยก
แต่แม่งใจมันรักครับผม
เออ
ทานกระบายแล้วครับ เก็บแห้งไว้มือแรกสิไปเต้นกันไปโยกไปเยกอยู่โฮมฮักครับผม ครับผมสำหรับมือนี้ครับขอบคุณหลาย ๆ ครับที่ติดตามชมของเขาครับ
สุดยอดครับ
ครับผมขอบคุณครับ
แต่ ที่เด็ดเลยคือก้อยป่าเนาะ
กล้วยปลาโอ้กล้วยปลาสุดยอดนี่ดีครับใส่ไข่มดแดง
ใส่มดแดง
ใส่มดแดงครับผม สุก กับตัวมดเลยครับผม สุดยอดมากครับ ต้องวัยรุ่นตลาดนองกรุงครับผมโอ้โหสับแล้วครับทั้งนั้นสับแล้ว
เอา ว่าสิเก็บของป่ากินแล้วครับ ปิดหน้าลอก กำลังไป เก็บของป่ากิน โอ้ ได้มาเพิ่มอีกตัวนึงแล้วครับ โอ้ ปลานิล
ตักวะ
ข้ามไปฟัง ข้ามเบ็ด ข้ามเบ็ด
เอาลงน้ำก่อนนี่
กูก็ตึงมันขึ้นรถเนาะ
เดี๋ยวตักให้ เดี๋ยวตักให้ เนี่ย
โอ้ ปลานิลใส่สวยครับ ถือว่ามามื้อนี้ประสบความสำเร็จครับมื้อนี้
ครับผม โอเคครับ
พอรอบที่แล้วมา <laughs> เจ้า มารอบนี้มาแก้มือสำเร็จครับ งวดนี้
ผลงานครับผม มีผลงาน
ครับ เดี๋ยวเก็บของกลับบ้านแล้วครับผม